บทที่ 34 พุทธนิมิต ข้าอดนึกอิจฉาคนในอนาคตที่จะได้เกิดในยุคของพระองค์ ยุคที่จะมีแต่สันติสุข ผู้คนจะงดงามทั้งกายและใจ ผู้คนจะมีอายุยืนยาว ข้าคิดว่ามันคงจะเป็นโลกที่น่าอยู่ยิ่งนัก จะว่าไหมไกสอน เขาหันมาพูดกับผมอีกครั้ง พะยะค่ะ ไกสอนตอบด้วยคำเดิม นี่เจ้าจะไม่พูดอะไรกับข้าบ้างหรือ พระอินทราชาพูดยิ้มยิ้ม พร้อมกับเอื้อมมือมาจับที่ไหล่ของผมอย่างสนิทสนม ผมสังเกตว่ามีสายตาแห่งความริษยาจากเสนาบดีคนหนึ่งปรากฏขึ้น โดยที่ไกสอนไม่รู้ตัว แต่ผมรู้ดี เพราะผมรับรู้ความรู้สึกของทุกคนพะยะค่ะ กระหม่อมรู้สึกซาบซึ้งตามคำที่พระองค์กล่าวพะยะค่ะ เสียงของเขาตอบ จริงสิ ข้าคิดจะถามเจ้าหลายครั้งแล้วว่า ทำไมเจ้าถึงปั้นรูปของพระศรีอริยเมตไตรยให้มีเครื่องทรง และมีพระพักตร์ที่ดูน่าเกรงขามเช่นนี้ เจ้าเอารูปแบบนี้มาจากที่ไหนหรือ เขาถามอีก จากนิมิตในขณะที่กระหม่อมครึ่งหลับครึ่งตื่นพะยะค่ะ เสียงของไกสอนตอบอย่างระมัดระวัง เจ้านิมิตเห็นเป็นเยี่ยงไร เล่าให้ข้าฟังได้ไหม เขาถาม ในนิมิตหม่อมฉัน เห็นองค์พระศรีอริยเมตไตรย ไม่ใช่นักบวชพะยะค่ะ พระองค์เปรียบเสมือนเป็นกษัตริย์ แต่ไม่ใช่กษัตริย์ที่ปกครองแคว้นใดแคว้นหนึ่ง แต่พระองค์เปรียบประดุจมหาจักรพรรดิที่ปกครองทุกอาณาจักรทั่วทั้งปฐพี พระองค์มีสมบัติมากมาย และที่หม่อมฉันปั้นให้พระองค์สวมใส่เครื่องทรงแบบกษัตริย์นั้น หม่อมฉันรู้สึกว่ายังไม่สมกับพระบารมีที่หม่อมฉันได้เห็นในนิมิตแม้เสี้ยวเดียว และที่ปั้นพระพักตร์ให้ดูน่าเกรงขาม เพราะกระหม่อมรู้สึกถึงพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาลที่สามารถทำลายเหล่าอธรรมให้ราบนาสูญไปได้พะยะค่ะ เสียงไกสอนอธิบาย ถึงแม้เจ้าจะบอกว่าเจ้ายังปั้นออกมาได้ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของที่เจ้าเห็นในนิมิต ข้าก็ยังรับรู้ถึงพุทธานุภาพมากเยี่ยงนี้ เห็นทีว่าเราจะต้องจัดงานสมโภชพระพุทธรูปองค์นี้ให้สมพระเกียรติเสียแล้ว พระอินทราชาพูด ระหว่างที่ผมกำลังหมอบต่อหน้าพระพักตร์ของพระอินทราชาอยู่นั้น พลันสายตาของผมก็ไปสบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอคือหนึ่งในนางสนมที่ติดตามเสด็จ แต่เธอนั่งอยู่ท้ายๆแถว ผมรู้สึกว่าไกสอนเกิดความต้องตาต้องใจกับหญิงสาวคนนี้ เพราะผมสังเกตว่าหัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อเห็นเธอ เธอเป็นสาวแรกรุ่นอายุไม่ถึง 20 ปี ผิวขาวตัดผมสั้นเกือบเกรียน เหลือข้างบนเป็นพุ่ม เขามองเธอกลับไปกลับมาหลายรอบ ทุกครั้งที่เขามองไปสบตากับเธอทุกครั้ง ผมรู้ว่าหญิงสาวคนนี้ก็มีความพิสมัยไกสอนเช่นกัน เมื่อผมเห็นเธอคนนี้ ผมก็รู้ทันทีว่านี่คือโคฮารุ แต่ไกสอนไม่รู้หรอกว่าที่เขารู้สึกต้องตาต้องใจกับนางคนนี้ เพราะเหตุผลอะไร ท่านโพเชครับ ผมเจอโคฮารุแล้วครับ ท่านคิดว่าการที่ไกสอนรู้สึกต้องตาต้องใจกับหญิงคนนั้น เพราะเขาเห็นเธอสวย หรือเพราะจิตผมรู้ว่าเธอคือภรรยาของเขาในอนาคตครับ ผมถามท่านโพเชในความคิด จิตวิญญาณภายในหรือที่เธอเรียกกันว่าจิตใต้สำนึกนี้ แท้ที่จริงแล้วมันไม่มีกาลเวลา วันหนึ่งในอนาคต เมื่อเธอมีทักษะมากพอ ที่จะย้อนกลับมาดูตนเองในอดีต หรือกลายเป็นคนที่ยืนอยู่บนอัฒจันทร์ในสนามกีฬา ซึ่งที่จริงเธอไม่ต้องทำแบบที่เธอกำลังทำในเวลานี้เลยก็ได้ เพราะจิตที่เป็นอนาคตนี้ก็สถิตอยู่กับตัวเธอทุกขณะจิตอยู่แล้ว ตอนนี้ตัวเธอที่เป็นอนาคตอันไกล ก็กำลังมองดูเธออยู่แบบซ้อนๆกันอย่างนี้ ดังนั้นหากให้ฉันตอบคำถามจากกรณีของเธอตอนนี้ มันจึงเป็นกรณีที่สอง คือเพราะเธอรู้ว่าหญิงคนนั้นคือภรรยาของเธอ เธอจึงส่งความรู้สึกนี้ไปยังจิตของไกสอน ณ เวลานั้นให้เขารู้สึกถึงความพิเศษบางอย่าง สิ่งนี้อาจจะเรียกได้หลายอย่าง เรียกบุพเพสันนิวาสก็ได้ รักแรกพบ หรือเรียกสัมผัสที่6ก็ได้ เพราะทั้งหมดมันมาจากจิตวิญญาณภายใน ที่ไม่ขึ้นอยู่กับพื้นที่และเวลา ท่านโพเชตอบ ฟังแล้วงงแท้ ถ้าผมไม่ได้มาเห็นในจังหวะนี้ คือผมไม่ได้ย้อนมาในเวลานี้ ไกสอนเขาจะยังรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ผมถามต่อ รู้สึกสิ ที่เธอย้อนมาดูก็เป็นเธอในปัจจุบัน และเป็นเธอในอนาคต ถึงอย่างไรเขาก็ยังเป็นเธอ ดังนั้นเธอจะมาหรือไม่มา มันก็ยังส่งความรู้สึกถึงกันอยู่ดี เขาตอบ ผมว่าผมงงหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ผมพูด ถ้าเธอยังคิดบนพื้นฐานของการมีเวลา เธอก็จะไม่มีวันเข้าใจเรื่องพวกนี้หรอก เขาตอบ ช่างเถอะครับ ผมแค่สงสัย ปล่อยให้มันเป็นข้อสงสัยต่อไปก็ได้ครับ ไกรสอนไกรสอน นี่เจ้ายังฟังข้าอยู่หรือไม่ เสียงของพระอินทราชาเรียกผมย้ำถึง2 ครั้ง ขณะที่ผมกำลังสนทนากับท่านโพเช และกำลังอยู่ในภวังค์แห่งความรัก พะยะค่ะ พะยะค่ะ ฟังอยู่พะยะค่ะ เขาตอบแบบตะกุกตะกาก เจ้าคิดอะไรอยู่หรือ ดูเหม่อลอยชอบกล พระอินทราชาถาม ไม่มีอะไรพะยะค่ะ แค่กระหม่อมมีความรู้สึกแปลกๆกับตัวเอง ณ เวลานี้ เหมือนจะเห็นภาพของอนาคตแต่ก็ไม่ใช่ ไกสอนตอบแต่ก็ไม่กล้าตอบตามตรง เจ้านี่มีอะไรแปลกๆเสมอ แต่ข้าก็ชอบเรื่องแปลกๆของเจ้านะ ว่าแต่เจ้าเห็นอะไรหรือ เขาพูด อยู่ดีๆหม่อมฉันก็เห็นภาพของผู้คนที่มีแต่ความสงบสุข ไม่มีสงคราม ไม่มีทหาร ไม่มีอาวุธ ไม่มีความแห้งแล้ง มีแต่พืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่มีความอุดมสมบูรณ์พะยะค่ะ เขาตอบ คงจะเป็นนิมิตจากแดนสุขาวดี แดนพุทธเกษตรขององค์พระศรีอริยเมตไตร ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกระมัง พระอินทราชาตั้งข้อสังเกต อาจจะใช่พะยะค่ะ ไกสอนตอบ ท่านโพเชครับ ทำไมไกสอนเขาถึงเห็นภาพแบบนั้นล่ะครับ ผมไม่ได้ส่งความคิดอะไรถึงเขาเลยนะครับ ผมถาม ฉันพูดเสมอว่า จิตวิญญาณไม่มีกาลเวลา มันจึงไม่มีการเรียงลำดับก่อนหลัง เรื่องแรกสิ่งที่เขารู้สึก คือทั้งหมดที่อยู่ในตัวเธอ และขณะนี้เธอก็เปรียบเสมือนเป็นจิตวิญญาณที่สถิตในตัวเขา จิตวิญญาณที่รู้อะไรมากกว่าที่ตัวเขารู้ ซึ่งขณะนี้มันก็คือปัจจุบันที่เป็นของเธอ และมันก็เป็นจิตวิญญาณที่มีสภาวะแห่งอนาคต สถิตอยู่ในตัวเธอด้วยเช่นกัน ดังนั้นหากเมื่อไหร่ที่เธอสำรวจความรู้สึกที่ไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดจากความคิด ณ เวลานั้น เธออาจจะเห็นภาพทั้งหมดได้ แต่การเห็นก็อาจจะไม่ใช่การเห็นแบบที่ตาเห็น การเห็นนั้นจะคล้ายกับสิ่งที่เธอเรียกมันว่าเห็นจากความรู้สึก เรื่องที่สองคือความรู้สึกที่เขามีต่อโคฮารุ ซึ่งตอนนี้คือผู้หญิงคนนั้น โคฮารุเป็นเหมือนสะพาน เชื่อมให้เขาสัมผัสกับภาพที่ชัดเจนมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่มีสัญลักษณ์บางอย่างที่เป็นสื่อกลางเชื่อมถึงกัน ความเข้าใจหรือการเห็นด้วยความรู้สึกที่เป็นตัวเธอทั้งในอดีตและในอนาคต มันก็จะปรากฏชัดขึ้น ภาพความประทับใจที่เกี่ยวกับดาวถึงร่าที่เธอเพิ่งจากมา ภาพของผู้คนที่สวยงาม และภาพของชีวิตที่สงบสุขสมบูรณ์แบบจึงเกิดเชื่อมโยงถึงกัน เขาอธิบาย ถ้าอย่างนั้นที่บางครั้งผมรู้สึกอะไรแปลกๆ ที่ไม่ใช่เกิดจากความคิด มันก็มาจากจิตวิญญาณที่ไม่มีกาลเวลาเหมือนกันใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่แล้ว เขาตอบ ท่านอำมาตย์ช่วยแจ้งโหรหลวงให้เตรียมฤกษ์ยามสำหรับการจัดงานสมโภชองค์พระศรีอริยเมตไตรนี้ด้วย พระอินทราชาหันไปสั่งการกับอำมาตย์ผู้ติดตาม รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ ท่านอำมาตย์ตอบ และข้าขอตั้งชื่อ พุทธปฏิมานี้ว่า พุทธนิมิตพิชิตมาร ตามที่ไกรสอนเล่าถึงที่มาของพระพักตร์อันน่าเกรงขามให้ข้าฟัง เมื่อสักครู่นี้ด้วย พระอินทราชากำชับ พร้อมกับเอามือแตะที่ไหล่ไกรสอน เหมือนกับให้ความสำคัญกับเขา รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ อำมาตย์คนนั้นตอบรับ พร้อมกับแอบปล่อยกระแสแห่งความริษยา ออกมาจนผมรับรู้ได้อย่างชัดเจน